คงจะมีคนที่ต้องการฟังแบบโอ้ว้าวเก็บทุกเม็ดอย่างนี้ใช่ไหมนั่นแหละค่ะมันคือเทคนิคอะค่ะก็เพราะว่าการฝึกฝนไงฮะร่างกายฝึกฝนกล้ามเนื้อจึงแข็งแรงเส้นเสียงฝึกฝนเส้นเสียงคุณจะแข็งแรงคุณต้องรู้จักฝึกเส้นเสียงด้วยการเปล่งเสียงแล้วจะเปล่งยังไงล่ะโอ้วิธีการเปล่งเสียงมีเยอะแยะมากมายแรกๆเลยคือไล่สเกลโน้ตโดเรมีฟาโซลาซีโด เรมีฟาโซลาซีโดขึ้นไปอีกเป็น octave คือบันไดเสียงจากโน้ตโน้ตมีเจ็ดตัวโดเรมีฟาโซลาซีโดถ้าภาษาอังกฤษคือ C D E F G A B แล้วก็ไป C ใหม่ C คือโด C คือโดเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นอีกบันไดเสียงหนึ่งอีกดังนั้นคุณต้องฝึกไล่สเกลโน้ตไปจนถึงตัวที่สูงสุดใน range เสียงของคุณแล้วคุณก็ต้องไล่ลงอีกไต่ลงคันนี้ขาลงโดเรมีฟาโซลาซีโด โดทีลาซอนฟามีเรโด แล้วลงไปต่ำกว่านั้นอีกอะโด โด แล้วก็ลงไปอีกโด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 ลงไปให้ลึกลึกลึกกว่านั้นอีกเพื่อหาว่าความยืดหยุ่นของเส้นเสียงคุณมันจะได้ฝึกเส้นเสียงมันก็คือกล้ามเนื้อเหมือนกันค่ะไอ้ที่เวลาที่เอ่อคนที่ร้องเพลงแล้วก็ทิ้งไปนานๆแล้วกลับมาร้องใหม่เฮ้ยทำไมเสียงปิ้นอ่ะเฮ้ยทำไมอ้ายทำไมมันไม่ได้หนึ่งใจฉันจะร้องคำนี้แบบนี้แต่ทำไมมันปิ้นปิ้นแล้วหมายความว่าอะไรเพี้ยนเพราะว่าเส้นเสียงมันหย่อนละการที่จะฝึกคือคุณไล่สเกลโน้ตเนี่ยไม่ใช่แค่โน้ตสูงอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันร้องเสียงสูงได้คุณต้องฝึกโน้ตตัวต่ำด้วยเพื่ออะไรเวลาที่คุณร้องเสียงสูงเส้นเสียงคุณมันจะตึงมันจะยืดแต่เวลาที่คุณร้องเสียงต่ำเส้นเสียงคุณก็จะหย่อนหย่อนแล้วยังไงคำหายหรือเปล่าถ้าคำหายนั่นหมายความว่าฟาวคำหายคือเสียงจมนั่นเองฟาวไม่ใช่เก่งแต่ว่าเอ้ยขึ้นเสียงสูงโอ้ปี๊ดเลยขึ้นได้เลยโอ้โหจะโน้ตไหนปี๊ดเลยแต่พอเสียงต่ำตายตายต่ำคือเสียงจมคำหายต้องฝึกให้มันยืดหยุ่นกล้ามเนื้อเลยค่ะเส้นเสียงมันคือกล้ามเนื้อเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นคู่นะที่คอเราเนี่ยคุณต้องรู้จักการฝึกฝนมันเหมือนการออกกำลังกายเลยค่ะเหมือนนักกีฬาแบบโอ้ทำไมเขาได้ไปทีมชาติโอ้ทำไมเขาได้เป็นนักร้องออกเทปโอ้ทำไมเขามาถึงเป็นครูได้ทำไมเขาถึงแบบมาพูดมาเล่าอธิบายได้เพราะครูรู้ร่างกายครูเรียนรู้ว่าอ๋อร่างกายมันทำอย่างนี้ครูศึกษาจนแบบพินิจพิเคราะห์แล้วก็สำรวจสังเกตร่างกายตัวเองมันเป็นเยี่ยงนี้นี่เองถ้าจะฝึกเองก็ต้องไปหาฝึกไล่สเกลโน้ตใน YouTube มีไหมลองไปดูซิอ่ามีครูคนไหนทำคลิปไว้ไหมก็ลองไปฝึกฝึกทุกวันเพื่อให้เส้นเสียงเราแข็งแรงแล้วเราก็ต้องหาเพลงที่เสียงสูงมาฝึกด้วยและเราก็ต้องหาเพลงที่เสียงต่ำมาฝึกด้วยไม่ใช่ว่าได้แค่เพลงเสียงสูงและเพลงเสียงต่ำตายไม่ได้ดังนั้นหมายความว่าเส้นเสียงคุณก็ไม่ได้แข็งแรงจริงถ้าแข็งแรงจริงสูงก็ได้ต่ำก็รอดเข้าใจเนาะมันเกี่ยวกันไหมกับการที่มีคนถามครูมาใน YouTube ว่าครูครับมันเกี่ยวกันไหมที่การฝึกร้องเพลงแล้วเราต้องเลิกดูดบุหรี่ด้วยโอ้โค จะเกี่ยวเลย พูดเลย เพราะไอการที่คุณดูดบุหรี่เนี่ยมันทำลายเส้นเสียง คุณไม่ได้สังเกตเหรอไอคนดูดบุหรี่เนี่ยดูดมาดูดกัญชาเนี่ยแค่พูดก็เสียงแหบแล้ว มันก็ไปทำลายปอด มันดูดเข้าไปควันมันก็ไปทำลายเส้นเสียง คือควรจะเลิกอ่ะมันไม่ใช่แค่เลิกเพราะว่าการร้องเพลงเลิกเพราะร่างกายคุณด้วย แล้วเลิกเพราะคนรอบข้างด้วย จะได้ไม่ต้องตายหมู่คำถามนี้เจอครูตอบไปก็แบบนะคะครูเป็นคนตอบสายนี้อยู่แล้วนะจะบอกให้นะคะ
ใครที่อยากจะได้ความรู้เพิ่มกว่านี้ไปดูที่ช่อง YouTube เรื่องไลฟ์สดเยอะมากประมาณ สองร้อย คลิปแล้วนะคะล่ำลาไปก่อนนะจ๊ะ มีความสุขมากๆกับการร้องเพลงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย